สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ๊ะ หลังจากพาแม่กับหลานไปเดินตลาดเรียบร้อยนะจ๊ะเหนื่อย
นี่คือจับเหมือนกัน
แม่หิวแล้วเด้อจ้ะนี่ก็เลยพามาแวะร้านก๋วยจั๊บเจ้าประจำเด้อจ้ะที่ว่าพี่โย พามากินบ่อยๆช่วง
ยายเอาอะไรก็มาสั่งมาเลย
ทำงานหรือว่าช่วงว่างๆก็พามากินกันนี่นะจ๊ะ เดี๋ยวให้แมรี่สั่งก็ได้ว่าจะเอาอะไรกันนะจ๊ะ เอาอะไรลูก
เอาหมี่เหลือง
สวัสดีจ้าหรือยังนี่
แกจ้า
ทำไมบอกก็ไม่ยอมสวัสดี FC เลยเนาะ ของหนูเอาไอ้ก๋วยจั๊บ <laughs> อันนี้ก็แม่ค้าขาประจำด้วยจ้ะนี่ <laughs> ของหนูเอาไอ้นั่นเดี๋ยวพี่เอาไอ้ ก๋วยจั๊บพิเศษ จ้ะเดี๋ยวไปนั่งกินนะจ๊ะโอ้ อาหารก็มีหลายอย่างนะจ๊ะ อันนี้ก็ได้มาเรียบร้อยจ้ะนี่ของพี่โยด้วยจ้ะนี่พิเศษ40 บาทนะจ๊ะ นี่ของแมรี่30 บาทนะจ๊ะนี่นะ หากันไหนได้ด้วยจ้ะนี่นะ ที่ว่าจะเป็นร้านประจำของพี่โยก็เพราะว่า ได้หลายนี่เลยจ้ะดู
มากมากดูจากเนตนี่นะ จัก50หรือว่าแต่ลงนะ
อันนี้พี่โยสั่งพิเศษก็จะ40 บาทนะจ๊ะนี่ ของน้องแก้มก็น้องต้นกล้าน้องแนนยังไม่ได้ด้วยจ้ะนะจะก็สั่งอะไรกันเนาะ
จ้า ก๋วยจั๊บเหมือนกัน แก้มแล้วอะไร
แมรี่ห่วงกินเลยไหมสวัสดี FC ไม่ชวนเลยด้วยจ้ะ
เดี๋ยวก่อนจ้ะเดี๋ยวก่อนจ้ะเด้อจ้ะใส่น้ำปลาอุ้ยเข้มใจแล้วว่าจ้ะ สวัสดีจ้า มาเด้อกินไอ้ เกาเหลากับโอเกาเหลาไอ้แกเป็นเกาเหลาไอ้แกจะเห็นกับหมากด้วยเป็นเกาเหลาไอ้แก
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บก็ไม่รีด้วยจ้ะเด้อ
จ้ะเป็นร้านประจำนะจ๊ะ แมรี่ปรุงเลยด้วยจ้ะนะ
ทำไมแก้วกาแม่จัง
น้ำตาล
ของน้องแนนก็ของน้องแก้มอะไรจ้ะน้องแก้มสั่งอะไรเนาะนะมีการหวงพี่ด้วยด้วยจ้ะ
เออ
น้องแนนก็เอาเกาเหลาด้วยจ้ะ
ก๋วยจั๊บ
แจกเกาเหลาอีกแกก๋วยจั๊บอีกแหละจ้ะก็แมรี่เลยนะจ๊ะพาเกาเหลาก็เลยเกาเหลาตาม มาจ้ะเดี๋ยวพี่โยจะปรุงเครื่องเรากินเลยนะจ้า
เห็นกับหมากก็เลยแบบเป็นเกาเหลา
มาเด้อจ้านี่เดี๋ยวพี่โยขออนุญาตปรุงกันเด้อจ้ะ
น้ำส้มหายอ่ะ อยู่กับแม่จ๋า
แกมเรียก FC กินเด้อนั่งกินเงียบซิบเลย
มากินหมี่เหลืองกับน้องแก้มด้วยจ้า
มีเลี้ยงเลย
มีเลี้ยงมีเลี้ยง ได้ดอกเด้อน้องเกมจะท้อง
พริกป่นเด้อจ้ะนี่
เดี๋ยวจะท้องคางไม่รีใช่หรอ
น้ำตาลจ้ะ
โอ้อร่อยดีจ้ะ
เหลือของพี่กาคนเดียว
ติดปากกินเขาเลยก็ทีหลัง
เราปีแตกเขาเนาะ
ไม่ใช่พริก นั่นน่ะมาไหน
หนูไม่กิน
มากินอะไร
มันอยู่ในนั้น
เหมือนแม่จักเป็นเด็กก็มาดูโอ้พริกน้ำปลาเนี่ย
ไปกินเรื่องเขา มาเด้อจ้านี่ ลีก็เดิน
เดินหมดพลังงานจะเลยต้องมาเกิด
แล้วก็หมดพลังงานก็เลยหิวนะจ๊ะก็เลยพอดีเป็นร้านที่อยู่ใกล้ๆกับตลาดนัดจ้านะจ๊ะก็เลย พากันแวะมากินด้วยจ้ะ นี่ถือเป็นข้าวเช้าข้าวเที่ยงไปเลยด้วยจ้ะนี่
สวยซ้ำเนี่ย
รอบเดียวก็อร่อยเลยจ้ะ
หนูชอบกินตอนเกี่ยวหมู
แก้มเอาตับไหมคะ
ไม่เอาค่ะ หนูกินตับของหนูแล้วค่ะ
หนูมีตับของหนูแล้วค่ะ
หนูนี่ก็
เสียงก็ทำอะไรกัน
นี่จ้ะนี่40 บาทก็จะได้อย่างหลายเลยนี่
เสียงก็ทำอะไร
เยอะเหมือนหนก นี่ยังไง
เออไหนของตนจ่า
อันนี้ข้าวของพี่ต้นกาเลยจ้ะนี่
<laughs>
แปลกกว่าใครจริงๆเลย
ต้นกาเธอดึก แต่40 บาทได้เยอะมาก
เอา
ผัดกะเพราหมูกรอบก็ 40 บาทจ้ะนี่นะ
เนี่ย 40 บาทด้วยกันนี่นะ 40 บาทด้วยกันนี่นะ โอ้ยบัตรจะเจือจ้ะ
เอานี่นะ น้องมาถือเยอะ
ผัดกะเพราหมูกรอบ40 บาทจ้ะ น้องต้นกาไม่ได้กินที่ละจ้ะ <laughs> ยกไปยกมากันอยู่
แต่ไม่รู้ใครขโมยแตงกากินก็ไม่รู้
อืม ลองชิมก็ตอนนี้
ก๋วย ก๋วยจั๊บนี่ก็ถ้าธรรมดาก็30ถ้าพิเศษก็40จ้ะ
ทำไม สีเหลืองหนูมี แสงด้วย
พิกัดร้านก็จะอยู่หลังวัดหนองฮอแรดนะจ๊ะ
ของทางหนูเห็นตับตาเลย
หนูก็ให้ตับพิการ
พ่อพี่กาให้แกหนู
อืม
หนูก็ให้ตับไป
ต้องได้เงินน้ำซุปหน่อยนะ
แถมน้ำซุปให้ด้วยจ้ะของน้องของต้นกากินข้าว
อืม
ของ เจ
ถ้ามา สายกว่านี้หรือว่าเที่ยงอะไรอย่างก็อาจจะไม่ทันจะหมด
หนูเอาตอนนี้ดีกว่า อืม
มันสักที่ตรงไหน
บอลเงินงมหอยหนามดิ
อยู่แล้ว
แล้วไหนเป็นงมหอยไหนมา
วันนั้นที่หายใจไป งมหอยไม่เราไงโอ้ไปหวานเหมันที่เมหวานน่ะวันที่ไปจากยายน่ะ วันที่หยุดวันนั้นน่ะ ไปหวานก็ไหนแบบปลาไหมไง
อุ้ยเหมือนแบบที่เขากินแต่อะไร
สามแดดอ่ะเค็มปี้
อันนี้ไม่ใช่
เกี่ยวก็ไอ้ตามเด็ดจิ้มนะ
แหงโคตรเนาะ
ใส่เกลือลาย
ตามเด็ดมันใส่เกลือหลายมันก็เค็มไม่รู้ทำไม่หลายมันก็บอกเค็มดอกทีเด็ดไปด้วย มันเด้อจะเด้อมากินก็ไม่ดีเด้อจ้ะอร่อยดีแต่จะนี่
แต่น้ำมันสีเหลืองขามันเป็นสีเหลือง ได้
อืม สีแฝงอ่ะ
แต่ไปโรงเรียนมันใส่ผิดครูก็มีที
ไหนโทรตามประมงเอาให้ประมงตีเอาไหม
ทางเคยให้มึงมึงก็แบบโอ้ยแป๊บนึงก็ได้เงิน เขา พัดเอง
เอาไปให้แม่ยายจิตชิมสักถ้วยจับ
เอาหม่อมตรงเนินเต่าหูมาก
แม่ของนี้โตก็ดู ทางเจ็บให้แม่ของ
ๆแม่หมูกรอบนี่ เอ้ยผมมันไม่กินมันไงมันก็กินมัน
โอ้โหทำไมได้หนูเป็นจับ
อืม
เขาเป็นเตะหู
อืม หมูเยอะจังไหนไหน
ไม่กินเลยอ่ะ
เยอะจัง นี่โอ้ยหนูกินแต่เนี่ยเต็มไม่กินจะทีเดี๋ยวเขาไปก่อนเนี่ย
มันเป็นขึ้นมาประมาณนี้
ชอบกินไหมกินน้ำเลย
แม่ไม่อยู่แม่เป็นอย่างนี้
โทรเบอร์เลย
ไม่เปิด เปิดหายเลย
อันนู้นแม่ก็ต้องพูดคุยเบ็ดเซ็ตดิ เอาไม่ได้
ก็โทรเองก็มีโทรเสียโทรมาที่
อืม
แกไม่เปิดมันไม่ติดดอก
อืม ไปเดินนั่งก็ดับเพื่อลูกเขาพาไปไหนเจ้าของวันหยุดเนาะ
นี่ได้หมูอีกอะ เยอะมาก
เจ็บปากหน่อยค่ะ
พี่
ฮัลโหล
ป้าม่อมอยู่ไหน
อยู่บ้าน
เอาไปจับไหม
อยู่ไหนน่ะ
น้องแรก
ก็มาตลาดนัดหนูเขาแหลกนี่เด
นี่ อยู่สามคนดิ
นั่นเดเอาไหมล่ะ
อยู่สามคนก็ต่างสามชามต่อเฮอ
เออ อันคนไหนคนดูเนาะ
เออ
เต้าหู้เยอะ
จ้า
ไม่เอาหมูกรอบเอาแต่ตัวหูนะ
ๆโอเคโอเคลูก
จ้าจ้า
จ้ะจ้ะ
ลูกชายมาใช่ไหม
อืม
ข้าวเจ้าเมีย
มันคืออะไรอ่ะ
เข้าไปสมัครเรียนกันอยู่ หัวอย่าง
อันนี้จะเอาข้าวหมูกรอบนี่
อืมเขาอย่างนี้เอาเขามาปลูก
เดี๋ยวไปสั่งให้น้องนิ้งกันเด้อจ้ะ
เห็นตัว อืมเขาเดินทางมากินเมื่อใบจัง อืม
จากตัวถึงเมื่อแต่ถึงกลับแบบนี้จานหนึ่งเด็กถึงกงเลยครับ
พี่กะ พี่กะเห็นน่ะ
<laughs>
ฉันเอาพิเศษเอา แจกพอไม่ได้
ทำไมเป็นเด็กดีอย่างนั้น
มาเป็นจานนี้
อืมเป็นพระเวสสันดรเลย
น้อง น้องต้นกล้าเมื่อชามเลยเด้อจ้ะ
โอ้ สงสัยจะหิวหลายจ้ะเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วใช้พลังงานเยอะนะจ๊ะ
ไม่ได้กินข้าวเช้า
อืม
มาเลยนอนเล่นโทรศัพท์ ชวนกินข้าว
ให้พลังงาน เต็มตัวตับเนี่ย ดูหาสาวหรือเปล่า
พลังงาน การใช้พลังงานในศูนย์โทรศัพท์
อืม หนูเราว่าจะพี่
หนูกินข้าวแล้ว ไม่ใช่พลังธรรมดาเลยแต่พลังจิต
ไก่มางาน
อืม
ธรรมดากินข้าวสองชามแล้วนะ
ไม่ใช่อะ
จากความจริงมาเถอะนะ
หนูเป็นแค่ชามเดียว
ทำเดี๋ยวจะเอาสองทีใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ได้เอาสอง ไม่ได้เอาสองที่เอาแค่ที่เดียว ไม่ใช่
แต่ตรวจครับกะเพราหมูเอาไปให้ กินแล้ว
อืม
ไม่ได้กินต้ม
ก็ต้มอึ่งไปค้นหาตัวไข่ มีไข่ก็
มาแล้วจ้านี่ เดี๋ยวตังกลับไปให้น้องนิ้งด้านจ้ะแล้วก็ ของปลาหม่อมได้จ้ะ
แม่มองหนู ที่จ้องตา
อืม
มาไปล้างชามแม่แล้ววันนี้กินหมด
พากันหมดเนียนคลิกเลยเด้อจ้ะ
เนียน
แล้วก็อร่อยของเขาจริงๆนะจ๊ะ
อร่อยด้วยได้เยอะด้วย
เส้นมันแล้วมันไหวเดียว
ทั้งอร่อยทั้งได้เยอะจ้า
แต่หนูคิดว่าแล้วหนูไม่รู้เพื่อนแค่
น้องแก้มอินทรีย์ทุกถ่ายเขาเลยจ้ะดิ เป็นคนขัดถ่ายครับ
มันนี่แพ้เด้นี่
ทุกวันกินข้าวชนะเขาหมดเนาะ
แค่เส้นหนูก็ต้องแพ้ จะหมดแล้ว
เขาจะหลอกไก่ให้ก็บอกวันนี้วันพระ เขาเลยปล่อยคืน
อืม
พอ
วันผ่านมาแล้วกับวิน อิ่มหลังเขาได้โลแล้วนะไม่ต้องกินหรอกนะ
ไปอิ่มหลังจ่ายตังค์เด้อ
หัว ตายแล้วสิ
ตอนนี้มันอิ่มหลังปะนิ้ง
โดนไปโขงเขาอยู่บ้านเนี่ยไปโขงอยู่กับบ้านเลย
มีการบอกว่าใครอิ่มหลังจ่ายตังค์น้องแก้มบอกปานิงอิ่มหลังนะจ๊ะก็ถูกของน้องนะจ๊ะ ว่า
แง่โกงเลย
ปานิง กินที่หลังก็เลยจะอิ่มหลังน้องแก้มนะจ๊ะ
โกงเห็นเลยจ้ะ แต่ให้บวกเหล่งเอ่ยให้นับนั่นเราไม่ถูก ที่เหลืองโกงกับของอ่ะ
วันนี้เขาอีกทีหลังเนาะวันนี้ยังไม่ติด
ไม่ใช่หม่อม
บอกให้หม่อมจ่ายเลยสามชาม ชามเดียวค่อยเลี้ยงสามชามเติมจ่ายบอกว่าแต่ก็ไม่จ่ายก็รู้ว่าลูกหรือว่า ไม่ได้ คืออาจจะไม่งั้นไปไม่เกิดทำผิดก็ลูกจ่ายไปกินแต่แบบทางมา
ไปเข้าแล้วมาเดี๋ยวเอาพักไปขายให้
ภาคอะไร
พักเกลือ
เออ
เรียกยายเลย
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะโยกับพามาเดินตลาดแล้วก็แวะกินข้าวกินก๋วยจั๊บกันนะจ๊ะ โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ย